มูแห้งเป็นแหง้งตกมู่กาเป็นกาคำซุภาษตนี้มีความหมายว่าแนวเลอร์เฮาไปฮับส้มฮับฟังกันได้เลยพี่น้อง ดำรงชีวิตของคนเห่าแน่นอนต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมใดหนึ่งมิมีผู้ลเลอ,อสิอยู่เนะสภาพแวดล้อมหรือเนะสังคมใดต้องมีการโพ้พันเซิงกันและกันเสมอสภาพแวดล้อมสังคมมีโซนส่งผลสะท้อนอย่างลึกซึง้งถึงคนเห่าอย่างแน่นอนดังนั้นมันจึงถือตองสอดของกับคำสุภาษิตท,ที่กล่าวไว้ว่า ตกหมู่แห้งเป็นแห้งตกหมู่กาเป็นกาเมื่อเฮาดำลงชีวิตอยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมแนวเลอรอกลุ่มคนแนวเลือ่อก็ยอมจะได้รับผลสะท้อนจากสภาพแวดล้อมอันนั้นสภาพแวดล้อมสังคมเป็นปัจจัยอย่างหนึง่งที่สะท้อนถึงแนวคิดจิตเจอการประพฤติการกระทำต่างๆของคนเฮาที่ดำลงชีวิตอยู่ในสังคมนั้นๆ สภาพแวดล้อมสังคมมีทั้งอันดีและอันไม่ดีถ้าว่าคนเฮาหากมีรักมันที่ดีก็จะได้ฮับแต่สิ่งดีและในทางกงกันข้ามถ้าคนเฮาหากคนแค้นมีเป็นเจ้าการแกตุนก็จะได้ฮับสิ่งไม่ดีเช่นเดียวกันดั่งสุภาษิตเล่าบทหนึง่งเคยสั่งสอนไว้ว่าพบคนดีมีสีแกตัวพบคนซูผ้าตัวมนมอง นั้นก็นแสดงให้เห็นความสำคัญของสภาพแวดล้อมสังคมที่มีต่อคนเฮ่าถ้าผพพันกับคนดีก็จะพาเฮ้าไปในทางที่ดีถ้าผพูพันกับคนโซก็จะพาเฮ้าไปในทางที่ไม่ดีพาเฮ้าเกิดความเสื่อมเสียเส้นการโูกพันระว่างมู่พื้นโดยกัน ถ้าเห้าโพพันกับหมู่ที่ดีเส้นหมู่ของเห้าเป็นผู้มากามเฮนถ้าเห้าคนา้นคว้าปรเทนผลที่ตามมาเหากระจกจายเป็นผู้มักเฮนและเฮนได้ดีในทางกลมกันข้ามถ้าเห้าหากมีมู่เป็นคนขี้รักมักจะุยุยงหรือซักโซนแก่ดึงเห่าไปรักคือกันกับเขาแล้วผลสุดท้ายก็จะตกเขาสู่เส้นทางที่ผิดพลาด ดังนั้นเฮาจึงเห็นได้ว่าสภาพแวดล้อมมีโซนที่จะส่งผลสะท้อนต่อการกระท่ำและแนวคิดของคนเฮาอย่างแน,น่นนว้าแนวนี้มีได้หมายความว่ามันจะส่งผลสะท้อนถึงคนเฮาได้ทุกอย่างคำซุเปอิ์ซ์บทนี้มีโซนถือตองและผิดพลาดโซนที่ผิดพลาดอยู่บอนว่าคนเฮาจะตกอยู่ในสภาพแวดล้อมแนวเลิกก็ตาม สามารถดัดแปลงตนเองได้มีแม้นว่าคนเฮาอยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมที่ดีแล้วก็จะดีไปหมดถ้าเฮาหากบหุจักเฮ่นบหุจักฝึกฝนล่อลมตนเองก็บรสามารถจะดีได้กลุกันข้ามหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โบาอาโน้ยก็บหมายความว่าคนเฮาจะเป็นคนโซไปมดืดเมื่อพวกเฮาหากหุจักคิดไร้ใตโตกพิจารณาดัดแปลงตนเอง หูดีหูโซหูถึกหูพิษก็สามารถเท้ตัอตนเองกลายเป็นคนดีได้คือกันมีหลายครอบโคหลายบุคคลพ่อแม่เป็นเพียงระษาสนธรมรมดาม่มีระดับความหูลูกเกิดมากกม็มีเมนว่วจะคือกับพ่อแม่มืดทุกอย่างถ้าหากซอกซแสวงหาเห็นหูก็สามารถเป็นผู้ที่มีความก้าวหน้า มีความรููความสามารถสูงได้ในทางปูงกันข้ามถึงว่าพ่อแม่หรือคนในครอบครัวจะมีความหูสูงเพลงเลิแต่ลูกพัดมีเอาเจอเซอร์ฮัมเพนมีโซนเจอซอกหาวิชาความหูเสตูลูกก็มีสามารถเป็นดังพ่อแม่ได้นี่แสดงให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมมีสามารถทรงผลสะท้อนถึงคนเฮาเมื่อทุกอย่างได้ คนเฮ้าอยู่ในสังคมเลิกกตามเมื่ออยากเป็นคนดีมีความก้าวหน้าก็อาจเลิกเอาสภาพแวดล้อมที่ดีหมายความว่าเลิะโพพันแต่สิ่งที่ดีเมื่อตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีดีแล้วก็มีคนปะป้อยหรืออันมีดีแก้ดึงเฮ้าไปน้าในการนทาเพ้นและการโพพันมูคูกับเส้นเดียวกัน คนเลิกเอาการผู้พันที่เห็นว่าถือต้องและจะนําตนเองไปในทางที่ดีลิเว้นการผู้พันกับกุ่มค้นที่จะพาตนไปในทางเสียหายเสียการเห็นในการผู้พันธุโมคูกับโคนเบิ่งอีวาผู้เลิอดีแท้ผู้เลอสมพนจะเอาเป็นมู่และมีสุมค้นเอาเป็นมู่สิ่งดังกล่าวนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องได้พิจารณา ตึกตองจึงจะมีเธอตุนเสียธาดขาดคุ้นหรือฮับเอาผลสะท้อนอันมีดีจากสภาพแวดล้อมนั้นผ่านจากการใจแงกมานั้นเหาสังเกตเห็นว่าคำาสุปษร์ิตนี้มีทั้งโซนทึ้และโซนพิษถึงเนวเลิกกระตามมันกบเปินประโยชน์ในการตักเตือนสติพวกเหาเืธอเอาเจอเซอร์ถึงสภาพแวดล้อมสังคมที่อยู่อมข้าง คนย่อมหับเอาสภาพแวดล้อมที่ดีและพยายามปฏิเสธสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีพร้อมกันนั้นก็ดัดแปลงตนเองอีสําหรับนาเฮศพวกเฮาซุปัสิส์นี้ได้บะเป็นคติตื่นเจอเฮาหูจักผู้พันกับมูคูในสังคมและหูจักคำเห็นเอาแต่สิ่งที่ดีเท่านั้นเฮาต้องเป็นเจ้าการดัดแปลงปรปับปรุงตนเอง เธอเห่ากับสภาพแวดล้อมสังคมที่เหมาะสมและถือต้องดังนั้นมันจึงสอดโค้งกับคำซุภาษิตที่ว่าตกหมูห่แหงเป็นแหงตกหมู่กาเป็นกาและน่ก็เม้นคำอธิบายทั้งมดเกี่ยวกับซุภาษิตดังกล่าวซึ่งขพเจ้ากระไดข้อมูลมาจากเพศสีประเซริฐคำซูภาษิตตรงของคุงมุขอบเจอหลายๆเด้อ พู้เลอเฮามาฮับปึงฮับสม้มคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังเจอเฮสาวผู้ไทยโตโน้อยในเดอเพอ่์ซิมีกกำลังเจอเฮ็ดคลิปวิดีโอเมือม่อออกมาเฮอพี่น้องได้ฮับปึงฮับส้มอีสำหรับมื่อนี้สาวผู้ไทยตโตวน้ยขอกล่าวคำว่าขอขอบเจอ